สวัสดีครับ เครื่องตระกูล สี่หนึ่งหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็น เอ็น บี สี่หนึ่งหนึ่ง หรือ อาร์ บี ซี สี่หนึ่งหนึ่ง เครื่องรุ่นนี้นะฮะ มันสตาร์ทไม่ติด ตัวนี้น่าจะเป็น นี่ฮะ เอ็ม เอส สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับ เอ็ม เอส สี่หนึ่งหนึ่ง คือสตาร์ทไม่ติดครับ เอามาเช็คหัวเทียนแล้ว หัวเทียนเนี่ยมันไฟมานะครับ ไฟมา เช็คครั้งแรกเนี่ยไฟมา แล้วก็ล้างคาบู ตรวจเช็คแผ่นลีดนะครับ ก็ยังสตาร์ทไม่ติด ทีเนี้ยก็เลยถอดไอตัวจานไฟแล้วก็ชุดคลัตช์ออกมาตรวจเช็คดู ก็ปรากฏว่าซีลข้อเหวี่ยงสองตัวนะฮะ มันแข็งทั้งสองตัวเลยนะครับ แข็งกระด้างทั้งสองตัว คือกดแทบไม่ลงเนี่ย กดขอบมันเนี่ยแทบไม่ลงเลยนะฮะ ก็ได้ทำการเปลี่ยนใหม่เข้าไปปุ๊บ เปลี่ยนเข้าไปแล้วก็ยังสตาร์ทไม่ติด ก็เลยเอาตัววัดกำลังอัดมา test ดู ก็ได้กำลังอัดหนึ่งร้อยสามสิบ ก็ยังถือว่าปกติอยู่ เวลาเราดึงนะครับ มันก็มีแรงต้านอยู่ กำลังอัดมันไม่ใช่แล้ว ทีเนี้ยก็เอะใจนะครับ เอะใจในเรื่องของคอยหัวเทียนเนี่ย ก่อน ก่อนที่จะเอะใจนะครับ ผมได้ทำการล้างคาบู แล้วก็เปลี่ยนในตัวยางก๊อกน้ำมันเรียบร้อยแล้ว คือระบบน้ำมันน่ะเช็คหมดแล้วนะครับ ไอตัวแผ่นลีดก็เช็คแล้ว ยังไม่หายนะ สตาร์ทไม่ติดเหมือนเดิม จนสุดท้ายกระทั่งมาเช็คไอตัวหัวเทียนใหม่ มาเช็คหัวเทียนครั้งที่สองเนี่ย เช็ครอบแรกเนี่ยดึงไฟมาตลอดอยู่ แต่พอเช็คออกครั้งที่สองไฟมาเป็นบางครั้งนะครับ มาช่วงแรกเนี่ย เวลาเราดึงเนี่ยมันมาช่วงแรกนะฮะ ช่วงแรกๆเนี่ยมาดึงสิบครั้งก็มาสิบครั้ง แต่พอดึงผ่านไปประมาณครั้งที่ยี่สิบครั้งที่สามสิบเนี่ย กลายเป็นว่าไฟมาบ้างไม่มาบ้างแล้วทีเนี้ย ก็เลยทำการตรวจเช็คไอ้สายพวกเนี้ยอ่ะมันลงดินมันขาดในติด มันขาดในไปติดติดลงโครงหรือเปล่านะ ไฟมันลงโครงหรือเปล่า ก็ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ สายมันไม่ขาด แล้วก็ไม่มีจุดรอยรั่วของสายไฟลงโครง ก็เลยดึง test อีกครั้งหนึ่งเพื่อความชัวร์นะฮะ ดึงหัวเทียนก็กลับมามีไฟเหมือนเดิมนะ ดึงสิบครั้งยี่สิบครั้งมีไฟเหมือนเดิม พอสตาร์ทเครื่องนะ ทีเนี้ยสตาร์ทเครื่อง เครื่องติดนะ พอเครื่องติดปุ๊บ พอเราดับแล้วสตาร์ทใหม่ ไฟไม่มาอีกแล้ว ทีเนี้ย กลายเป็นว่าไฟไม่มาอีกแล้ว ดึงไปยี่สิบที ไฟถึงมานะครับ พอไฟมาเสร็จปุ๊บ ดึงต่อไปอีกนะ ดึงเรื่อยๆเลยนะ ดึงไปอีกครั้งที่สามสิบไฟไม่มานะครับ ครั้งที่สามสิบไฟไม่มา ดึงไปอีกครั้งที่สี่สิบไฟถึงมา พอไฟมาเสร็จปุ๊บ ดึงไปอีกครั้งที่สี่สิบห้าไฟกลับไม่มาอีกก็เลย ไม่ใช่และคอยหัวเทียนนะคอยหัวเทียนพังเสื่อมสภาพแน่นอน และอีกหนึ่งจุดนะครับที่เรา จะการันตีได้ก็คือไอ้ตัวนี้เนี่ยคอยหัวเทียนเนี่ย ไอ้ยางตรงคอยหัวเทียนตรงนี้มันมีรอยไหม้แล้วนะคือมันเกิดความร้อนนะเกิดความร้อนแล้วทำให้ไอ้ตัว ยางตัวนี้นะ มัน มันมีรอยไหม้ นี่ฮะของเดิมนะของปกติมันเป็นแบบนี้นะปกติคือมันจะเป็นรูปลักษณ์แบบนี้เลยแต่พอไอเนี้ยเนี่ย สังเกตตรงนี้นะตรงจุดจุดที่สายมันออกเนี่ย ไอตัวยางตรงนี้มันจะไหม้นะครับพลาสติกตรงนี้มันจะไหม้ มีรอยไหม้คือเกิดจากความร้อนนั่นแหละเกิดจากความร้อนแล้วก็ไหม้ แล้วละลายละลายออกมาเป็นแบบนี้ก็ทำให้ ไฟมันมาบ้างไม่มาบ้างนะครับ ใครที่ทำการเช็คแล้ว ซีลเปลี่ยนใหม่นะซีลข้อเหวี่ยงเปลี่ยนใหม่ คาบูล้างจนมั่นใจแล้วนะครับคือคอยหัวเทียนแน่นอนนะเพราะบางทีเนี่ยเราดึงเนี่ย ดึงสิบครั้งเนี่ยมันยังมาอยู่ปกติดึงครั้งที่ยี่สิบถึงไม่มานะครับบางทีดึงเป็นยี่สิบครั้งก็มาปกติ แต่พอเข้าครั้งที่สามสิบครั้งที่สี่สิบเนี่ยไฟมันเริ่มมาบ้างไม่มาบ้างแล้วประมาณนี้นะ เอามาฝากกันเป็นวิทยาทานให้กับคนที่ยังไม่รู้นะมันมีหนึ่งอาการเนี่ยมันมีหลายสาเหตุนะครับ บางทีอาการเดียวกันเนี่ยแต่ซ่อมคนละซ่อมคนละสาเหตุนะก็เผื่อจะเป็นวิทยาทานกับเพื่อนๆทุกคน